ป่าดงขโมดชื่อที่ไม่ค่อยมีใครเอ่ยถึง เว้นแต่พรานเก่าที่เคยเดินป่าแถบชายแดนตะวันออกของไทย ชื่อของมันไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ทางการ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าขอบเขตของมันกว้างไกลแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เล่าขานกันคือ หมอกขาวหนาทึบที่ปกคลุมตลอดทั้งปี บางครั้งหมอกนั้นก็อ่อนจางให้คนเข้าไปได้ แต่บางคืนมันกลับหนาหนักจนแม้แต่แสงตะวันยังถูกกลืนหาย พรานเฒ่าผู้เคยรอดออกมาจากป่านี้มักเตือนลูกหลานว่า ป่ามันลวงสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริง สิ่งที่ได้ยินอาจไม่ใช่เสียงของพวกเดียวกัน และทางที่เดินเข้าไปอาจไม่ได้นำกลับออกมาอีกเลย แต่ไม่ว่าคำเตือนเหล่านั้นจะจริงเท็จเพียงใด พรานจันทร์พรานนำทางมากประสบการณ์ กลับต้องเดินเข้าไปในดงขโมดพร้อมกับคณะนักสำรวจที่จ้างเขาให้เป็นผู้นำทาง เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การล่าสัตว์ หากแต่เป็นการสำรวจเส้นทางป่าที่ไม่มีใครเคยทำสำเร็จ กลางฤดูฝนปี สองห้าหกเจ็ด ในหมู่บ้านเล็กๆติดชายป่าชายแดน มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่กระท่อมของพรานจันทร์ พรานจันทร์ใช่ไหม เสียงนั้นหนักแน่นแต่สุภาพ เมื่อพรานจันทร์เปิดประตูออกไป ก็พบกับชายคนหนึ่งแต่งกายรัดกุมราวกับนักเดินป่ามืออาชีพ ตามมาด้วยลูกทีมอีกสามคน คนหนึ่งเป็นนักธรณีวิทยา อีกคนเป็นนักสำรวจ และอีกคนเป็นผู้ช่วยที่คอยดูแลเสบียง ชายที่เป็นหัวหน้าคณะยื่นข้อเสนออย่างตรงไปตรงมา เราต้องการพรานนำทางเราจะเข้าสำรวจป่าดงขโมด เพียงแค่ได้ยินชื่อป่านั้น พรานจันทร์ก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ เขาเคยได้ยินเรื่องราวของมันมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยมีใครกลับออกมาพร้อมเรื่องราวที่สมบูรณ์ ทุกคนล้วนแต่พูดถึงหมอกประหลาด เงาลางๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในพงไม้ และเสียงที่ไม่มีที่มาที่ไป ทำไมต้องเป็นดงขโมด พรานจันทร์ถามเสียงเรียบ หัวหน้าคณะนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า เราพบข้อมูลว่าในป่าแห่งนั้นอาจมีร่องรอยของเส้นทางเก่าที่ใช้ในสมัยสงคราม และอาจมีซากปรักหักพังบางอย่างที่มีคุณค่าทางโบราณคดี พรานจันทร์มองหน้าคณะสำรวจเขารู้ว่าการเดินป่าไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะในป่าที่ไม่มีข้อมูลไม่มีแผนที่ และเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่สุดท้ายเขาก็พยักหน้า ออกเดินทางเช้าพรุ่งนี้เตรียมของให้พร้อม รุ่งเช้าของวันเดินทาง คณะสำรวจมาพร้อมเป้สัมภาระและอาวุธป้องกันตัวเล็กน้อย พรานจันมีปืนลูกซองติดตัวไปหนึ่งกระบอก เช่นเดียวกับลูกหาบอีกสองคนที่ร่วมเดินทาง เมื่อเข้าสู่แนวป่าดงขโมด พรานจันสังเกตว่าบรรยากาศโดยรอบแตกต่างจากป่าที่เขาเคยเดินผ่าน ต้นไม้สูงทึบจนแสงแดดแทบส่องไม่ถึงพื้น พื้นป่าชื้นแฉะเหมือนมีฝนตกตลอดเวลา ทั้งที่เมื่อเช้ายังเป็นฟ้าโปร่ง เสียงของป่าแปลกกว่าที่ควรจะเป็นไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงจิ้งหรีด มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้เป็นระยะราวกับทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ เมื่อเดินลึกเข้าไปพรานจันเริ่มสังเกตเห็นว่าหมอกขาวเริ่มลอยคลุมต้นไม้ระดับหน้าอก หมอกนั้นหนาเกินกว่าที่ควรเป็นในช่วงกลางวัน และมันดูเหมือนจะขยับตัวได้เอง แปลกพรานจันพึมพำเบาๆ หัวหน้าคณะหันมาถามมีอะไรหรือเปล่า หมอกพวกนี้ปกติแล้วมันไม่น่าจะหนาขนาดนี้ในช่วงกลางวันพรานจันตอบ พลางใช้ปลายมีดเขี่ยดูหมอกบางๆที่ลอยอยู่ใกล้พื้น มันเคลื่อนตัวราวกับมีชีวิต คืนนั้นเอง พวกเขาตั้งแคมป์ริมลำห้วยสายเล็กที่ไหลผ่านกลางป่า ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งช่วงดึก ลูกหาบคนหนึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พราน ผมได้ยินเสียงคนพูดกัน พรานจันเงี่ยหูฟังแต่รอบตัวกลับมีเพียงเสียงน้ำไหลช้าๆ กับเสียงใบไม้ไหวเบาๆ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังแนวต้นไม้ที่ห่างออกไป ในม่านหมอกเบื้องหน้าเขาเห็นเงาดำรางๆเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอกค่ายพัก พรานจันนั่งนิ่งจ้องมองเงาดำในม่านหมอกที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้า มันดูคล้ายคนแต่เคลื่อนที่เงียบเชียบอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับกำลังลอยอยู่เหนือพื้นดิน ลูกหาบสองคนที่ตื่นขึ้นมาเริ่มกระซิบถามกันด้วยความตื่นตระหนก หัวหน้าคณะสำรวจเองก็ลุกขึ้นนั่ง มือกำไฟฉายแน่นแต่กลับไม่กล้าส่องออกไป พรานจันยกมือเป็นสัญญาณให้ทุกคนเงียบที่สุด เงาดำเคลื่อนตัวไปมาอยู่ในม่านหมอก ราวกับกำลังจับจ้องพวกเขาจากระยะไกล มันอยู่ห่างออกไปไม่เกินสิบเมตร แต่หมอกหนาทำให้ไม่มีใครมองเห็นรายละเอียดของมันได้ชัดเจน พรานจันตัดสินใจลองบางอย่างเขาหยิบก้อนหินเล็กๆ ใกล้มือแล้วขว้างออกไปในทิศทางของเงาดำนั้น เสียงหินตกกระทบพื้นดินแห้งดัง กรอบแกรบตามมาด้วยความเงียบงัน เงาดำหยุดนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วค่อยๆถอยหายเข้าไปในม่านหมอก ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงใบไม้ไหวมันเหมือนละลายเข้าไปในหมอกเอง มันเป็นตัวอะไร หัวหน้าคณะกระซิบถาม พรานจันยังคงเงียบ เขาหยิบปืนลูกซองขึ้นมาวางบนตัก เตรียมพร้อมหากมีอะไรโผล่ออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาสำรวจบริเวณรอบค่ายพักเพื่อหาร่องรอยของสิ่งที่เห็นเมื่อคืน ก่อนที่พรานจันจะพบสิ่งที่ทำให้เขาขนลุก รอยเท้า มันยาวเรียวเหมือนของคนแต่กลับไม่มีส้นเท้า ไม่มีร่องรอยการกดน้ำหนักเหมือนการเดินปกติ ราวกับว่าผู้ที่ทิ้งร่องรอยเหล่านี้เดินอยู่เหนือพื้นดิน เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าหมอกยิ่งหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงปีกแข็งที่ควรจะส่งเสียงในป่ารกชื้น พรานจันทร์พยายามใช้เข็มทิศนำทาง แต่บางครั้งเข็มกลับหมุนวนอย่างไม่มีเหตุผล พวกเขาเดินต่อไปอีกหลายชั่วโมง ก่อนจะพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่เดิม ร่องรอยที่พวกเขาทำไว้กับต้นไม้เมื่อช่วงเช้า กลับปรากฏขึ้นข้างหน้า ทั้งที่พวกเขามั่นใจว่าเดินตรงไปข้างหน้าโดยไม่เลี้ยววกกลับ บ้าชะมัด เราเดินกลับมาที่เดิมได้ยังไง นักธรณีวิทยาในกลุ่มสบถออกมา พรานจันทร์ไม่ตอบ เขาเดินไปสำรวจรอยขีดที่ทำไว้กับต้นไม้ใหญ่เมื่อเช้า มันเป็นรอยเดิมไม่มีข้อผิดพลาดแน่ ป่านี้ มันลวงตาเราพรานจันทร์พึมพำเบาๆ หมายความว่ายังไง หัวหน้าคณะถามเสียงตึงเครียด ฉันเคยได้ยินเรื่องของป่าบางแห่ง ที่สามารถทำให้คนเดินเป็นวงกลมได้ บางครั้งมันอาจเป็นแค่สภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน แต่บางครั้งมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องของป่า หัวหน้าคณะนิ่งไปสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไง พรานจันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะลองเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ วันนี้ตั้งค่ายพักก่อนแต่เมื่อคืนนั้นมาถึง สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นไปอีก มีรอยเท้าประหลาดใหม่ปรากฏขึ้นรอบๆค่ายพัก รอยเท้าเหล่านั้นไม่ได้มาจากคนในกลุ่ม และพวกมันกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ กลางดึก ท่ามกลางม่านหมอกหนา เสียงแคมป์ไฟแตกเปรียๆ ดังก้องในความเงียบของป่าไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงนกกลางคืน มีเพียงสายลมอันเย็นเฉียบที่พัดพาไอชื้นของป่าโบราณ พรานจันลืมตาตื่นเมื่อรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เขาขยับมือไปแตะปืนลูกซองที่วางข้างตัวอย่างระมัดระวัง รอบๆค่ายพักเงียบสนิทราวกับทุกสิ่งกลั้นหายใจ แต่ในหมอกขาวที่เริ่มเคลื่อนตัวรอบๆแคมป์ เขาสังเกตเห็นเงาดำหลายร่างกำลังยืนอยู่ห่างออกไป พวกมันไม่ขยับ ไม่แม้แต่จะกระพริบตา แต่ก็ไม่มีเสียงเดินเข้ามาใกล้ไม่มีเสียงลมหายใจของมนุษย์ ราวกับพวกมันไม่ได้มีตัวตนจริงๆ พรานจันสะกิดหัวหน้าคณะที่นอนอยู่ใกล้ๆ อีกฝ่ายสะดุ้งตื่นดวงตาเบิกกว้างเมื่อเห็นสิ่งที่พรานเฒ่ากำลังจ้องมอง นั่นมัน อะไร เสียงกระซิบถามเบาๆแต่แฝงไปด้วยความหวาดหวั่น เงาปริศนาเหล่านั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเคลื่อนไหว มันค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ตรงมาทางพวกเขา หัวหน้าคณะกำหมัดแน่น เราจะทำยังไงดี พรานจันหันไปหยิบกิ่งไม้แห้งโยนเข้าไปในหมอก หวังว่าจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนขนลุก เงาดำค่อยๆก้าวถอยหลัง ราวกับรู้ว่าพวกเขากำลังทดสอบมัน มันไม่ได้หนีไปแต่แค่ถอยกลับเข้าไปในม่านหมอกช้าๆ และหายไปในความเงียบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบค่ายพัก ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ของพวกเจ้า พรานจันหันมองไปรอบๆแต่ไม่พบใคร เสียงนั้นเหมือนดังมาจากทุกทิศทางในป่า ราวกับลอยมาตามสายหมอก เผาไม้เรซินไว้พรานจันสั่งเสียงต่ำ ก่อนจะหยิบถุงเล็กๆที่บรรจุชิ้นส่วนไม้แห้งจากต้นไม้บางชนิดที่เขาเก็บติดตัวมาเสมอ เขาโยนมันลงไปในกองไฟเปลวไฟลุกโชนขึ้น กลิ่นฉุนของควันไม้ลอยกระจายไปทั่วบริเวณ หมอกที่ปกคลุมรอบค่ายดูเหมือนจะเบาบางลงเล็กน้อย เงาดำที่เคยอยู่ตรงนั้นจางหายไป ทุกคนเงียบไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีกตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าพวกเขารีบเก็บสัมภาระและเดินทางต่อ ทิ้งร่องรอยของค่ำคืนอันน่าสะพรึงไว้เบื้องหลัง พรานจันเลือกเส้นทางใหม่ ตัดเลาะไปตามลำห้วยที่ไหลคดเคี้ยวผ่านแนวป่าตามหลักแล้ว การเดินตามทางน้ำมักจะนำไปสู่พื้นที่เปิด และอาจช่วยให้พวกเขาออกจากป่าได้ แต่หลังจากเดินทางมาเกือบครึ่งวัน บรรยากาศรอบตัวกลับแปลกประหลาดขึ้นอีกครั้ง ต้นไม้สองข้างทางเริ่มมีลักษณะคล้ายกันราวกับพวกเขาเดินวนไปมา แม้จะใช้มีดขีดรอยไว้บนต้นไม้ แต่ร่องรอยเหล่านั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นไปไม่ได้ นักธรณีวิทยาในคณะพึมพำ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล หัวหน้าคณะเองก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เราติดอยู่ในที่เดิม พรานจันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า มีบางอย่างในป่านี้ที่ทำให้เราออกไปไม่ได้ ขณะที่กำลังพูดกันอยู่นั้น หนึ่งในลูกหาบที่เดินนำหน้าอยู่ก็หยุดชะงัก สีหน้าซีดเผือดราวกับเห็นผี พราน ดูนี่สิ ทุกคนรีบเดินไปดูสิ่งที่เขาชี้ เบื้องหน้าพวกเขา บนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้ร่วง มีร่องรอยของค่ายพักเมื่อคืนปรากฏขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเดินกลับมาที่เดิม โดยที่ไม่มีใครรู้ตัว หัวหน้าคณะเริ่มหายใจติดขัด นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ พรานจันเม้มปากแน่นก่อนจะพูดเสียงหนักแน่น ป่านี้กำลังเล่นตลกกับเรา และเรากำลังเดินอยู่ในวงกฏที่มันสร้างขึ้นมา เมื่อพบว่าทางหนีถูกปิดตาย คณะสำรวจเริ่มตกอยู่ในความตึงเครียด ทุกคนรู้ดีว่าถ้าพวกเขาไม่หาทางออกจากป่านี้โดยเร็ว พวกเขาอาจไม่ได้ออกไปอีกเลย พรานจันนั่งนิ่งครุ่นคิดถึงเรื่องที่เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับป่าดงขโมด ป่านี้เป็นเหมือนประตู เขาพึมพำเบาๆ หัวหน้าคณะหันมามองประตู ใช่ ประตูที่เปิดให้บางคนเข้าไปแต่ไม่ให้กลับออกมา ทันใดนั้นลมเย็นจัดก็พัดผ่านแคมป์ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในหมอก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ออกไปซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป พรานจันตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่เขาเชื่อว่าพอจะช่วยได้ เราต้องย้อนกลับไปที่เดิมที่ที่เราก้าวเข้ามาครั้งแรก พวกเขารีบเร่งฝีเท้ากลับไปตามเส้นทางเดิม แม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีจุดหมาย แต่พรานจันเชื่อว่าการย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น อาจทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากวงกฏของป่านี้ หมอกเริ่มหนาขึ้นทุกขณะ เงาดำรางๆปรากฏขึ้นสองข้างทาง ทุกคนเร่งเดินอย่างไม่หันกลับไปมอง และแล้ว เมื่อก้าวผ่านหมอกที่ปกคลุมหนาทึบ สิ่งที่พวกเขาเห็นเบื้องหน้าก็คือ ทางออกจากป่า เมื่อพวกเขาก้าวออกจากแนวป่า หมอกที่ลอยคลุมตัวก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาบนผืนดินอย่างที่ควรจะเป็น ทุกคนหันกลับไปมองป่าดงขโมดเป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้ ป่าที่เคยเต็มไปด้วยหมอกหนากลับดูเหมือนป่าธรรมดา ไม่มีเงาปริศนาไม่มีเสียงกระซิบไม่มีร่องรอยของความผิดปกติ บางที มันอาจไม่ต้องการให้ใครเข้ามา พรานจันทร์พูดเบาๆ และไม่มีใครคิดจะย้อนกลับไปที่นั่นอีกเลย และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจาก พระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ